ลุ้นเห็ดก่อครับบัดนี้ หมู่หนึ่ง อู้ หมู่นี่แหม เห็ดก่อครับ เห็ดก่อหมู่นี่ อู้ ปูน่ะอีกอะ หลายดอกเลยครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิม มื้อนี้กลับมาพบพ้อกันตรงกับเช้าวันที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 เด้อครับ มื้อนี้หมายของเฮาก็ยังอยู่เขาบังเฮยคือเก่าล่ะครับ มาเบิ่งเห็ดหมู่แรกของเฮาครับ เป็นเห็ดเผิ้งนายู หรือว่าเห็ดเผิ้งข้าวล่ะครับเนี่ย ดอกงามๆเลยครับ กำลังเกิดใหม่ ดอกน้อยๆงามๆเลยครับ กำลังเกิดใหม่ๆ ดอกงามๆเลยครับ เห็ดเผิ้งนายู โอ้ ได้เห็ดเผิ้งนายูแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ เอ้า โอ้ เหยียบ มันเหยียบ มันเหยียบแล้วตินี่ ดอกน้อยๆครับ กำลังเกิดใหม่ หมู่หนึ่ง ดอกน้อยก็มีอยู่ครับ เห็ดตะไคร้สองตุ่ม เห็ดผึ้งนกยูงครับ ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง น้อยๆนะครับเนี่ย เฮาสิบ่เอาเด้อเนี่ย น้อยๆ มื้อหน้าคันเฮาได้มาจั่งมาว่ากันใหม่ครับ เห็นบ่ ดอกน้อยๆ เนี่ย มาเบิ่งหม่องนี้เฮาก็ปลูกไว้สองดอกครับ ใหญ่อยู่ครับ สองดอกเนี่ย ตะไคร้เขียวครับ คนละชนิดกันนะครับนี่กับตะไคร้ อันนี้เป็นตะไคร้โพนเนาะที่เขาเก็บเมื่อกี้นะครับ สังเกตสีมันต่างกันอยู่ นี่ครับ อันนี้เป็นตะไคร้ดง อันนี้เป็นตะไคร้โพนครับเนี่ย แต่ว่ามีรสชาติคือกันครับ กลิ่นหอมคือกันล่ะครับ ตำน้ำพริกแซ่บคือกันครับ เห็ดผึ้งเหลืองสองดอกนี่ครับ อย่างงามเลย ไข่เห็ดระโงกครับ เห็ดผึ้งนายูอีกครับ ผึ้งนกยูงครับ ลุ้นเห็ดก่อครับบัดนี้ ดอกน้อยๆ แฝดตัวนี้ มัน ไข่เห็ดระโงกครับ เห็ดหน้าแหล่ครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกัน มื้อนี้ตรงกับเช้าวันที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 นะครับ มื้อนี้หมายของเฮาก็ยังอยู่เขาบังเหย อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิล่ะครับ หมายเก่าหมายเดิมล่ะเนาะ มาเบิ่งผลงานรอบเช้าของเฮาเลยครับ ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องส่ำใดครับ ครับ รอบเช้าของเฮา มื้อนี้ช่วงแรกๆ เฮาก็ได้เป็นเห็ดเผิ้งหัวหยองหรือว่าเห็ดเผิ้งข้าวล่ะครับ แล้วก็มาได้เห็ดก่อ แล้วก็มาไล่เห็ดระโงก เห็ดระโงกบ่คือครับมื้อนี้ เพิ่นมาไต่หลายแล้วเนาะ เฮาก็เลยสิไปไล่ไอ้เห็ดก่อหรือว่าเห็ดรวมหรือว่าเห็ดอันใดก็จั่งมาลุ้นนำกันครับ ก็บ่ฮู้คือกันมื้อนี้ว่าเฮาสิหมานเห็ดอันใดเนาะ เพราะว่าคนก็เริ่มหลายแล้ว เพิ่นก็มาแต่มื้อคืนนี่ก็มีครับ มาไต่เบิ่งเนาะ ไปละครับ เฮาก็สิลุ้นไปนำกันพุ้นละ ลุ้นไปนำกันยาวๆ เลยครับมื้อนี้ ว่าสิมีเห็ดอันใดให้เฮาเก็บครับ มาเบิ่งเห็ดดอกแรกรอบเช้าของเฮาครับ เห็ดเผิ้งนกยูง ดอกนี้บ่ได้ อีกดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งแดงครับ ดอกหนึ่ง งามๆ เห็ดก่อดอกแรกรอบเช้าครับ เห็ดเผิ้งแดง เอาจังไดล่ะ โอ้ อยู่ใต้ก้อนหินว่ะ เผิ้งแดงอีกครับ ดอกน้อย หัวหลุด เห็ดระโงกเหลืองครับ เห็ดก่อครับ เห็ดก่อหมู่นี่ โอ้ พุ้นน่ะอีกอะ หลายดอกเลยครับ หมู่นี่ ต้นน้อยๆ หนึ่งมันออกหลายแท้ พี่ อีกหมู่หนึ่ง หมู่นี่แหม เห็ดเผิ้งเหลืองครับ นี่แกงแซ่บคือกันครับเนี่ย หวานจ้อยๆ พุ้นละเนี่ย ระโงกขาวครับ สองบาน อันนี้ไข่เห็ดระโงกนะครับเนี่ย เห็ดก่อครับ บานหนึ่ง งามๆ อยู่ เห็ดตะไคดอกหนึ่ง เสียงเอียงล่ะ มันลุบบุบบับ เสียงเอียง อยู่ไสบุ <laughs> โอ้ย ดีแต่แจ้งแล้วตัวนี้ คันมันกลางคืนนี่มันสิได้แล่นหรือใดบุ เห็ดเผิ้งนายูครับ งอกอีกตูมหนึ่งครับ ระโงกตูมหนึ่ง เห็ดก่อแดง เห็ดก่ออีกบานหนึ่ง แต่ดอกน้อยมันหลายอยู่ครับเนี่ย เขาสิบ่เอาดอกเนาะ จงไว้ซะเนี่ย ดอกนี้เอาไปซะ นี่มันบานแล้วท่าน <laughs> หลี่อยู่ เก็บบ่เห็น ผึ้งแดง โอ้ ดอกงามเลย หัวนี่หลุดไวๆ ครับเนี่ย นกยูงใหญ่ ระโงกขาวสองไข่ เห็ดผึ้งไข่ครับ ผึ้งแดง งามๆ อยู่ เห็ดผึ้งไข่อีกดอกหนึ่งครับ อย่างงามเลยดอกเนี่ย ว้า โอ้โห สองดอก ผึ้งซาดครับ อีกดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งนกยูงจ่อยดอกหนึ่ง นกยูงขาดสาร เห็ดผึ้งเหลืองครับ ผึ้งอันนี้ก็กินแซ่บ บ่ขมครับ ออกหวานๆ ผึ้งนกยูงครับ ดอกน้อย เอาไปนำหมดเลยครับ เพราะว่ามันอยู่เปลี่ยนโพด เบิ่งเห็ดผึ้งที่เฮาจ่งไว้เมื่อวานนี่ เหลือสองดอกครับ อยู่นี่อีก นี่อีกครับ ดอกหนึ่ง หามาอีกก่อน ดอกนี้น้อยๆ เอาไปโลดเนาะ นี่ มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกเก็บเห็ดของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับ ผลงานของเฮาสำหรับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เฮาหมานช่วงแรกๆ ก็เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหัวหยอง หรือว่าเห็ดผึ้งข้าวล่ะครับ ก็ได้หลายเติบอยู่ครับ ได้หมู่หนึ่งใหญ่ๆ อยู่ ดอกกำลังงามๆ เลยครับ แล้วก็มาไล่เบิ่งเห็ดก่อ ไล่เบิ่งเห็ดตะไค ก็ได้มาประปรายอย่างละนิดละหน่อย แล้วก็เป็นเห็ดผึ้งแดง แล้วก็มาไล่เห็ดระโงก เห็ดระโงกก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าก็ได้บ่หลายเนาะ แล้วก็มาได้เห็ดผึ้งนกยูงอีกครับ นิดๆ หน่อยๆ อย่างละนิดละหน่อยล่ะครับ มื้อนี้ เห็ดผึ้งก็เห็ดผึ้งหัวหยอง เห็ดผึ้งข้าว เห็ดผึ้งนกยูง เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งซาด เห็ดผึ้งเหลือง <laughs> หลายเห็ดผึ้งครับ เป็นเห็ดผึ้งรวมแล้วสำหรับมื้อนี้ แล้วเห็ดก่อ เห็ดตะไค ก็ซ้ำว่าเป็นเห็ดรวมแล้วเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ เอาละครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องแล้ว เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ